ผมจะพามาดูข้าวพันธุ์ กข หกหนึ่งนะครับ เป็นข้าวอายุสั้น เป็นข้าวแข็ง ข้าวพื้นแข็งนะครับ อายุเก็บเกี่ยวประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบ วัน อันนี้มีคนเอามาให้ดู เขาท้องเริ่มเริ่มเริ่มสร้างรวงแล้วนะครับเนี่ย ที่สังเกตคือ ต้นเขาจะกลม เนี่ยกลมและรวงเขาอยู่ข้างใน นี่น่าจะประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบถึงหกสิบวัน อาการที่เขามาให้ดูก็คือใบ ใบเริ่มมี ร่องรอยของเชื้อรานะครับ อาการใบไหม้ นี่นะครับ เป็นจุดของเชื้อรา เป็นใบไหม้นะครับ นี่เป็นระยะที่สำคัญ เราจะรีบป้องกัน เพราะว่าถ้าเกิดมีเชื้อรา ลงที่ใบแล้วมันจะลามเข้ารวงได้นะครับทำให้เกิด โรคใบไหม้โรคเม็ดด่างเม็ดลาย นอกคอรวงได้นะครับ ก็หมั่นสำรวจแปลงแล้วก็ฉีดป้องกัน นี่เรามีใบเรามีจุดๆของเชื้อราครับ จะให้ดูว่า ข้างในเขาจะเป็นยังไงที่ต้นกลมๆนะครับ กขหกหนึ่ง ข้าวอายุสั้น ใช้ปลูกหนีน้ำหนีหนาวได้ เป็นข้าวที่ไม่ไวกับช่วงแสง คือถ้าได้อายุเขาจะออกรวงเลย เดี๋ยวชี้ให้ดูครับ นี่นี่นี่ชี้มารวงแล้ว นี่รวงอยู่ข้างในนะครับ นี่ไหม พร้อมจะออกรวงแล้ว ช่วงสำคัญเลยคือช่วงช่วงตั้งท้องเนี่ย ต้องฉีดป้องกันเชื้อรา หนอนเจาะคอรวง แล้วก็ใช้พวกปุ๋ยตัวท้ายสูง แล้วก็อะมิโนสลายนะครับฉีดช่วงนี้ รวงเขา นี่นะครับ นี่คือรวงเขา ข้าวกขหกหนึ่ง กำลังสร้างเม็ดสร้างรวงครับ เป็นช่วงที่สำคัญหัวเรี่ยวหัวต่อเลย มันสำรวจแปลงแล้วก็ฉีดป้องกันได้เลย ถ้าแนะนำก็คือหลังใส่ปุ๋ยรับท้อง ก็ ไม่กี่วันก็สามารถฉีดยาบำรุงป้องกันเชื้อราป้องกันหนอนได้เลย มาสำรวจแปลงด้วยนะครับ